พี่แบงค์พี่เต๋อคะอยากให้พูดถึงความเป็นมาของนี้หน่อยค่ะ
ความเป็นมาของแบรนด์ใช่ไหมครับ
ความเป็นมา ใช่ค่ะ
ก็เมื่อกี้เหมือนที่บอกบนเวทีนะครับ จริงๆอ่ะนิยมยีนเกิดจากคน3คนนะครับ ที่มีความรักในยีนนะครับ มีความหลงใหลในยีนนะครับ แล้วก็อยาก ผลิตยีนให้เหมาะสมกับสรีระของคนไทยก็เลยร่วมกันก่อเกิดแบรนด์นิยมยีนขึ้นมาครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกครับพวกเราก็มีความรักในยีนนะครับ แล้วก็อยากส่งต่อความรักของเรา แล้วก็สไตล์การแต่งตัวของเราที่เราคิดว่า ผลิตขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับคนไทยเนี่ยส่งต่อกลับไปให้ลูกค้าที่เรา ที่สนับสนุนเราตลอดนะครับ
แล้วสำหรับแคมเปญนี้ค่ะมีความพิเศษอะไรยังไงบ้าง
ครับก็แคมเปญนี้จริงๆเราใช้ชื่อว่า BIGTHANKSBIGCLEARANCESALE นะครับหรือจริงๆอ่ะเราใช้ตัวย่อว่า CRS นะครับ Clearance Sale จริงๆมันเปรียบเสมือนว่าเป็นการขอบคุณลูกค้าดีกว่านะครับเพราะว่าตั้งแต่ทำแบรนด์มาเนี่ยเราก็ออกคอลเลคชันใหม่กันเยอะมีแคมเปญดีๆกันเยอะนะครับแต่ว่า มันไม่เคยมีแคมเปญไหนที่จัดได้ยิ่งใหญ่ได้อลังการได้เต็มพื้นที่อะไรขนาดนี้นะครับมันที่เหมือนที่ผมบอกบนเวทีว่ามันไม่ใช่เป็นแคมเปญที่ดีที่สุดของปีนี้แต่เป็นแคมเปญที่ดีที่สุดตั้งแต่เราเคยเปิดแบรนด์มาเลยดีกว่าครับ
อ่าฮะและ
ก็เราอยากจะขอบคุณลูกค้านะครับ อย่างที่บอกว่า สิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือลูกค้าสนับสนุนเรามาตลอด ก็เลยอยากขอบคุณลูกค้าโดยอยากให้ทุกคนได้ช็อปสินค้าของเราในราคาที่พิเศษสุดๆไม่เคยทำมาก่อนครับ ถูกที่สุด
พลาดไม่ได้เลยแคมเปญนี้และกับการที่เลือกน้องก้องกับน้องโทมัสมาสำหรับงานนี้ค่ะพี่
พลาดไม่ได้ครับ ใช่ ก็น้องสองคนเป็น ดาราที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แฟนคลับค่อนข้างเยอะ ก็อยากจะเอาน้องออกมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องใส่ยีนสวยมาก
เออ
จริงๆก็ใส่ เสื้อรุ่นเดียวกับผมนะแต่ใส่สวยมาก
หล่อใกล้เคียงกันเลยค่ะพี่
นะครับผม อยากจะถอดทิ้งเลย
โอ้ยเหมือนกันเลยครับ
เออไม่ค่ะ
ครับก็นั่นแหละครับก็ พอดี น้องสองคนก็ถือว่าเป็นไอคอนนะครับของดาราวัยรุ่นแล้วก็ใส่ยีนสวยมากรูปร่างดีก็ เลยพาน้องขึ้นมาโชว์ให้ทุกคนแฟนคลับเห็นนะครับว่าใส่ของนิยมยีนแล้วสวยยังไง
ต้องเป็นยังไงใช่ไหม
นะครับใช่
เป็นยังไงบ้างคะแบบว่าพอน้องใส่แล้วเท่แค่ไหนคะพี่
อย่างที่คุณแบงค์บอกครับไร้ที่ติเลย
เออ
นะครับ
โทมัสกับก้องเนาะเป็นไงนะคะที่พี่ๆเขาแบบว่าเลือกเรามาแล้วก็แบบชื่นชมขนาด
ครับก็ดีใจครับที่แบบพี่ๆเลือกเรามาแล้วก็แบบดีใจที่แบบได้มาร่วมงานกับนิยมยีนอีกรอบหนึ่งครับก็รอบที่แล้วก็ได้ร่วมงานกันแล้วที่สระบุรีครับมารอบนี้ได้มาที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ดีใจมากเลยครับที่ได้มาร่วมงานกับนิยมยีนอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้ร่วมงานกับนิยมยีนเป็นครั้งที่สองครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นแบบเป็นแคมเปญที่ใหญ่มากๆสำหรับพี่ครับก็รู้สึก ดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ใส่ยีนแล้วเท่กันขนาดนี้คือแบบฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆเขาต่อไปอีกนะเดี๋ยวเขามีอีกหลายแคมเปญนะ
โอ้ยมีอีกหลายแคมเปญเลยเหรอครับ
ไม่ต้องห่วงครับยังไง
เขายอดนิยมขนาดนี้ไงยีนเขาสวย
น้องเดี๋ยวอาจจะได้ร่วมงานกันอีกแน่นอนนะครับ
โอ้
อ่าอันนี้ออก
นะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
สื่อทุกช่องเลยนะคะพี่
ครับ
อ่ะงั้นรบกวนพี่ฝากแบรนด์แล้วก็ฝากแบบว่าแคมเปญพิเศษอะไรนี้หน่อยค่ะ
ครับจริงๆจริงๆเรามีสโลแกนอยู่นะครับสโลแกนของแบรนด์คือพลังบวกที่สวมใส่ได้นะครับเราอยากให้เราทำแบรนด์ขึ้นมาต้องการให้มันรู้สึกว่าเป็นมากกว่าเสื้อผ้านะครับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นดีไซน์เป็น อารมณ์เป็นความรู้สึกนะครับดังนั้นขออยากฝากนิยมยีนนะครับให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับแต่ต้องได้ฝาก
ก็ เดี๋ยวนี้ครับการแต่งตัวเราเปิดกว้างมากนะครับนิยมยีนเรามีรุ่นสินค้าค่อนข้างมากสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ทุกสไตล์การแต่งตัวก็อยากฝากบอกทุกคนว่าเปิดใจนะครับให้แบรนด์ไทยแบรนด์นิยมยีนนะครับลองเข้าไปเลือกดูที่ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับเรามีสาขาอยู่แทบทุกที่ทั่วประเทศนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วคุณจะไม่เสียใจครับ
ขอบคุณค่ะ